ถ่ายงานเสร็จแล้วครับ มานั่งแต่งรูปพร้อมส่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม สวัสดีครับผม เดี๋ยวผมก็จะมาเปิดไพ่กองนี้ ในไพ่กองนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามอะไรให้กับทุกคนได้บ้าง ง่วงมากไม่ไหวแล้วค่ะแม่ ก็ยังรับงานได้อีกนะครับผม รับงานได้หมดนะจ๊ะ สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วในช่องของ FomefommeLog เองนะครับผมเอา ในวันนี้เนี่ย อุ้ย อุ้ย ในวันนี้นะครับผมเราก็จะพาทุกคนนะครับผมไปเที่ยวก็ไม่เชิงเที่ยวหรอก เราก็จะไป workation กันที่โรงแรมโรงแรมหนึ่งแถวสุขุมวิทนะครับผม เรียกว่าเป็นการเปลี่ยนที่นอนย้ายที่ทำงานหอบงานไปทำคลิปนี้ก็ชิวๆเนาะ ฝนตกไอ้ฝนตกอีกแล้ว ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยอ่ะ ดูสิสวนใหม่ สวยไหม ไปดีกว่า มาถึงเราก็จะต้องทำการ cleaning ก่อนนะครับผม ประมาณนี้พวกเอ่อโซฟาต่างๆ <laughs> ก็อาจจะต้องแบบว่านิดนึงอะแหละเพื่อความแบบ ปลอดภัยของเรานะครับผมวันนี้เราก็พกสเปรย์แอลกอฮอล์มาด้วย ตอนนี้ไม่รู้ว่า จะไว้ใจใครได้ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะไว้ใจตัวเองได้หรือเปล่านะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อนนะเนาะเก้าองเก้าอี้เอ่ยอะไรเอ่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณแบบว่าสามโมงนะครับผม แล้วก็รู้สึกว่ามันมืดมากฟ้าครึ้มมาเลยนะครับวันนี้ อากาศน่านอนมาก ไปทำงานกันดีกว่า <laughs> ชึบ อ่า ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดแปลงร่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ในการทำงานวันนี้เนี่ยก็คือเราจะต้องถ่ายรูปหลายๆมุมนะครับผมกับสินค้าหลายๆอย่าง ก็อาจจะต้องแบบเปลี่ยนชุดไปๆมาๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็อาจจะใช้เวลาทั้งวัน <laughs> ฝนก็ตกแต่ว่าแสงก็ไม่ได้แย่มากนะครับผม เราก็น่าจะมีแสงประมาณนี้เอาไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรได้เรื่อยๆนะครับผม เราก็จะไม่บอกแล้วกันเนาะว่าเราจะถ่ายงานอะไรบ้างให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามใน ไอ จี แล้วก็ในช่องทางต่างๆดูเอาเองแล้วกันนะครับผมโฟมจะมีงานอะไรบ้างเพราะว่างานต่างๆของโฟมแล้วเนี่ยทุกคนก็น่าจะต้องเห็นอยู่ดีนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่ารักกันจริงก็ต้องไปดู เป็นช่วงเวลาพักผ่อนหย่อนใจของเรานะครับผม ข้าพเจ้าสั่งอาหารมาจากร้าน Mediterra นะครับผม ใกล้ๆตรงนี้ ชื่อน่ากินมากอ่ะเออคือเป็นแบบ พิซซ่านะครับผม แต่ว่าจริงๆตอนแรกมาเขาก็น่ากินกว่านี้นะ แต่ว่าเราเอามาแบบจัดเซตใส่จานสวยๆ เอาไว้ถ่ายรูปนิดนึงด้วยเช่นกัน ถ่ายงานเสร็จแล้วครับ เราก็จะเปลี่ยนชุดไปเรื่อยๆ <laughs> มานั่งแต่งรูปแล้วก็ พร้อมส่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ ชิลๆ แต่ปกติวันไหนที่ แดดออกเยอะๆแล้วเราถ่าย ถ่ายรูปถ่ายอะไรทั้งวันเนี่ย จะรู้สึกว่าว่าแบบ ความร้อนนะอยู่ข้างในตัวอะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้รู้สึกสบายมาก รู้สึกตัวเย็นมาก และนี่ก็คือมื้อเย็นของเรานะครับผม แต่ว่าเรากินเสร็จไปแล้วเรียบร้อย ทันกันเดี๋ยวจะแปะสตอรี่ ไอ จี ที่ถ่ายไว้ดีๆไว้ให้ดูแล้วกันเนาะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นขนมจากร้าน Uni Sweet ร้านอะไรอะ เป็นน้ำหมาช็อกรสวิสกี้ เออ วิกมากินขนมของหวานพร้อมกันละกันเนาะตอนนี้ ภารกิจวันนี้ก็ยังไม่ได้จบกันเพียงเท่านี้นะฮะ ผมก็มีภารกิจหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเป็นงานเกี่ยวกับการไลฟ์ในแอปแอปหนึ่งนะครับผม ให้เราให้เราเดี๋ยวเราไปเล่นดูอะไรแบบนี้นะครับผมก็สนุกดีนะครับ ในไลฟ์เนี่ยในแอปเนี่ยผมก็จะแบบว่าทำการแบบเปิดไพ่ไปเรื่อยนะครับผม ซึ่งนะครับผมก็ตอนนี้ย้ายมาอีกห้องนึง เพราะว่าเนื่องจากว่าห้องใหญ่เนี่ยเราถูกยึดครอง โดยคุณแฟนของเราเองนะครับผมในการมาเล่นครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเอาการเปิดไพ่เนี่ยมาเป็นเหมือนแบบการ พูดคุยกับทุกคนในในไลฟ์อะไรแบบเนี้ยเพื่อที่ว่าจะทำให้การไลฟ์แต่ละครั้งเนี่ยมันไม่น่าเบื่อมาก เพราะว่าแบบการมาแบบมาพูดเรื่องตัวเองก็ไม่รู้ว่าแบบเราจะเล่นได้ถึงขนาดไหนอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าพอมามันมีไพ่มีเรื่องราวของการแบบดู ดูความหมายไพ่อะไรไปด้วยอ่านไพ่ไปด้วยเนี่ยมันก็ดูแบบเออมีคอนเทนต์นิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับผม ทำงานหนักมากเลยอ่ะโอ้โหขยันขนาดนี้ก็ ก็ยังรับงานได้อีกนะครับผมยังมีเวลาอยู่นะครับรับงานได้หมดนะจ๊ะสวัสดีครับผมทุกคนที่เข้ามาดูกันในไลฟ์วันนี้นะครับผมสวัสดีฮะอ่าตอนนี้เราก็กำลังรอทุกคนนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันก่อนในวันนี้เนี่ยเราก็จะทำการ ฝึกเปิดไพ่กันอีกแล้วเช่นเคยนะครับสำหรับใครที่เข้ามาดูในไลฟ์นี้แล้วก็อยากจะพูดคุยอะไรเนี่ยก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะ ในวันนี้นะครับผมเราก็จะมีทำการเปลี่ยนสถานที่ไลฟ์นิดนึงนะครับพร้อมกับถ่ายคลิป YouTube ไปด้วย นี่ <laughs> อ่าทุกคนใน YouTube เนี่ยก็จะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังไลฟ์อยู่แล้วก็ในไลฟ์เนี่ยก็จะเห็นว่าเราถ่ายอยู่แต่ผมก็จะมาเปิดไพ่กองนี้นะครับผมว่าในไพ่กองนี้เนี่ยจะมาตอบคำถามอะไรให้กับทุกคนได้บ้างแล้วก็ สำหรับใครที่อยากจะถามคำถามอะไรเนี่ยก็สามารถ เข้ามาถามกันได้เลย ก็คิดว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะครับผมเพราะว่าไพ่เนี้ยเนี่ยมีความหมายเกี่ยวกับการได้รับโอกาสการได้รับทรัพย์สินการได้รับเอ่อเงินทองอะไรแบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าดูกันตามเนื้อไพ่นะครับผมก็มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของแบบเงินเงินทองทองอะไรแบบนี้อยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่ถามว่า เอ่อจะมีโอกาสประสบความสำเร็จไหมเราก็คิดว่ามันก็มีโอกาสที่จะทำได้ดีนะครับผม ประมาณนี้ทุกคน เสร็จแล้วครับแม่ ง่วงมากไม่ไหวแล้วครับแม่ ออกกำลังใจหน่อยครับ แตะ ปิ้งไปนอนดีกว่า อาบน้ำก่อนนอนนะ Morning baby ตื่นแล้ววันนี้ โอ้ยเมื่อคืนนอนดึกมากอะประมาณแบบตีหนึ่ง ความพังในวันนี้นะครับผมก็คือ ข้าพเจ้า ลืมเอาแปรงสีฟันมาด้วย แปรงฟันกับวันนี้ไปก่อนเดี๋ยวนี้จะเดินออกไปเซเว่นหน้าบ้านแล้วไปซื้อแปรงสีฟันยาสีฟันมา เฮ้ยสิวเนาะเมื่อไหร่จะหายสักที ออกมาซื้อแปรงสีฟันเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่านี่บริเวณ neighbor ข้างๆบ้านเนี่ยมันก็จะมีแบบว่า คาเฟ่คาเฟ่อะไรแบบนี้นะครับผมนี่ตรงข้ามซอยบ้านเลยนี่ของเราก็จะอยู่ตรงนี้ ดูกันดีกว่าว่าเช้านี้มีอะไรกินบ้าง ชิว อุ๊บ อู้ อันนี้เป็นของ ที่ทานเหลือไว้เมื่อวานนะครับผม เพราะว่าสั่งมาเยอะมากเลยอะกินกันสองคนไม่หมด ลาเต้จากโพลี่ รีวิวการมา workation วันนี้ที่นี่ก็เต็มสิบเราให้ห้านะ คือมันแบบพอทำงานได้ พอมีที่ถ่ายงาน พอมีมุมถ่ายงานแบบว่า feeling ในการชิลอะในความแบบ บรรยากาศอะ มันไม่ได้อะ หนึ่งเลยคือ ห้องเขาไม่ค่อยมีความเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ เพราะว่า ตรงเนี้ยหน้าห้องคือที่จอดรถลูกค้าเวิร์กเนี้ยแหละ คือทุกคนในเวิร์กเนี่ยก็จะสามารถมาจอดรถหน้าบ้านเราได้ แล้วมันเป็นกระจกใหญ่ๆกว้างๆ ซึ่งกระจกเป็นกระจกใส เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดแล้วเราจะทำอะไรเนี่ย ทุกคนจะมองเห็นเข้ามาหมดเลย สองก็คือม่านสว่างมาก ม่านห้องนอนคือ ไม่ได้ป่ะแม่ คือแบบสว่างไปอ่ะ หนูเราแบบ นอนไม่ได้ คือเราไม่ค่อยเห็นคนมาที่นี่มากนักไง ก็เลยแบบเอออยากลองอะไรใหม่ๆบ้าง น่าจะรู้จักช้าเอง ก็เลยแบบไม่ได้แบบศึกษามาก ก็เลยพอเห็นรูปแล้วก็เลยเออเอาเลย เพราะว่าแบบรูปสวยมูดดี
เอาละครับผมเสร็จแล้วครับสำหรับเอ่อการทำงาน workation ในทริปนี้นะจ๊ะ อุ้ย ก็จริงๆแล้วเนี่ยก็มันก็เหมือน เหมือนจะเสร็จแต่ก็ไม่เสร็จนะ คือมันก็ยังมีแบบอะไรหลายๆอย่างที่ยังค้างอยู่ยังไม่ได้เสร็จในวันนี้ทริปนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็ ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปทำต่อที่บ้านนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้นะครับผมก็ขอจบการมา workation เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้อยาก ให้พูดถึงเรื่องอะไรสนใจเรื่องอะไรเนี่ยก็มาบอกกันได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพยายาม หาคอนเทนต์ใหม่ๆมาลงกำลังคิดอยู่ว่าแบบจะทำคลิปอะไรดีช่วงนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผม บาย